ไม่มองทีมอื่นครับมองแค่เสือเหลืองเท่านั้นนะครับโอ้โหมาตามข่าวสารมาตามอนาคตของเจดอนซานโชหน่อยครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าซานโชมุ่งมั่นที่กลับไปที่ดอร์ทมุนด์ครับไม่สนใจทีมอื่นตอนนี้ อันนี้เป็นสื่ออย่าง 90 มิลครับบอกว่าเจดอนซานโชตัวรุกของแมนยูตัวนี้มุ่งมั่นที่กลับไปฟื้นฟูเส้นทางอาชีพของตัวเองกับดอร์ทมุนด์สโมสรเก่าในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับ แข้งวัย 23 ปีอย่างซานโชถูกตัดออกจากทีมหลังมีปัญหากับกุนซืออย่างเทนฮากแถมถูกแบนครับจากการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกภายในสโมสรทำให้ถูกคาดเดาว่าอนาคตของซานโชกับแมนยูมันจบลงไปแล้ว มีข่าวลือออกมามากมายอย่างต่อเนื่องครับเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ซึ่งทาง 90 มิลครับบอกว่าซานโชเขาต้องการกลับไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้งหลังประสบความสำเร็จในช่วงเวลา 4 ปีกับสโมสรก่อนจะย้ายมาอยู่กับแมนยูปีศาจแดงนะครับรายงานก็บอกว่ามีสโมสรในเยอรมันอีกหลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวซานโชเหมือนกันแต่ว่าเจ้าตัวไม่มองทีมอื่นเลยนอกจากเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ทีมเดียวเท่านั้นตอนนี้ ซานโชครับทำไปแล้ว50ประตูกับ64แอสซิสต์จากการลงเล่น137เกมให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่เขาจะย้ายมาที่แมนยูด้วยค่าตัวประมาณ73ล้านปอนด์นะครับโอ้โห อนาคตของเจดอนซานโช ไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบแบบไหนนะครับแต่เหมือนว่าเขาเนี่ยมีความที่ว่ายังอยากกลับไปที่สโมสรเก่าก็คือเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ตอนนี้ครับเป็นสโมสรที่เขาเจิดจรัสมากที่สุดนะครับต้องมาตามจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม